ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 17 จังหวัด คืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายน 17 จังหวัดที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก 60% ของพื้นที่ รองลงมา 40% ของพื้นที่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ส่วนภาคเหนือฝน 20% ของพื้นที่ ภาคกลางมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ด้านตะวันตกของภาค ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อย ส่วนมากเน้นชายฝั่งทะเล ส่วนนะครับ บริเวณกรุงเทพมหานครจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน เนื่องจากอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมไทยตอนบน ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ ปกคลุมประเทศไทยทำให้ไทยตอนบนมีอากาศร้อน มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ส่วนภาคเหนือจะได้รับอิทธิพลของลมตะวันตกในระดับบน พัดนำฝนเข้ามาบริเวณภาคเหนือทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้ระวังฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย ส่วนภาคใต้คลื่นลมจะมีกำลังอ่อนลงนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ